กลับมาติดตามรายการในช่วงสุดท้ายกันนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราหาธีมการลงทุนที่น่าสนใจกับทางบลจ.บัวหลวงกันดีกว่านะครับ เราอยากจะชวนคุยเรื่องธีมการลงทุนในรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยก็ดูจะเป็นฮับในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ โอกาสการลงทุนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปคุยกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบลจ.บัวหลวงอยู่ในสายคุยกับเราครับ สวัสดีครับคุณเสกสรร
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะจะมาเจาะโอกาสการลงทุนกันนะคะสำหรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอาเซียนณปัจจุบันนี้มันเติบโตมากน้อยแค่ไหนอะคะ
บลจ.บัวหลวงเนี่ยเรามีกองทุนโดยที่ลงทุนตรงในอาเซียนนะครับ ก็จะมีนักวิเคราะห์เนี่ยไปศึกษาตลาดในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งประเด็นหนึ่งที่เราพบก็คือเรื่องของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอาเซียน ซึ่งโตไวมากแล้วก็อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ระดับ สิบสี่ ล้านคัน โตขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน ขณะที่ยอดรถยนต์ไฟฟ้าใน หก ประเทศหลักในอาเซียนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน
อืม
ดูเหมือนไม่เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับยอดขายทั่วโลก แต่ว่าถ้าเราดูอัตราการเติบโตถือว่าไวมาก เพราะว่า
ครับ
ปี หกหก เนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าต่อรถยนต์ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปี หกสิบห้า เนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือในร้อยคันมีรถไฟฟ้าแค่ หนึ่งจุดหก คัน แต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มเป็น หกจุดสอง คัน ถือว่าโตประมาณ สี่ เท่าครับ
อืมครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น คันที่ขายอยู่ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยตลาดหลักของอาเซียนเราคือประเทศไหนครับ
คือตอนนี้เนี่ยถ้านับยอดขายก็ไทยเนี่ยแหละครับ ตัวเลขที่ผมพอหาได้ก็คือประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน คันนะครับ อีกประเทศที่ยอดขายสูงคือเวียดนามคือ สามหมื่นห้าพัน คัน รวมสองประเทศเนี่ยยอดขายคิดเป็นประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ไฟฟ้าในอาเซียนปี ปี หกหก แล้ว
ครับ
อันดับต่อมาก็จะเป็นอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คันกับ หนึ่งหมื่น คัน สาเหตุก็มาจากหลายปัจจัยนะครับ อย่างเช่นนโยบายสนับสนุนจากภาครัฐ ซึ่งก็ต้องบอกว่าประเทศเราเนี่ยเดินหน้ามาก่อนในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ความต้องการของผู้บริโภคที่ตอนหลังก็ต้องยอมรับว่าเราเราเชื่อมั่นรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับเรื่องสมรรถนะราคาประเด็นสิ่งแวดล้อมที่เรามีความกังวล
อืม ครับ
แล้วก็การเข้ามาของรถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาจับต้องได้โดยเฉพาะจากประเทศจีนครับ
อืม
ค่ะแล้วถ้าหากว่าเรามองไปที่ประเทศอื่นๆในโซนอาเซียนบ้างล่ะคะเขามีตลาดนี้เป็นยังไงบ้างอะค่ะ
คือประเทศแรกอย่างอินโดนีเซียนี่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีประชากรถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน อันดับสี่ของโลก แล้วก็ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ขอโทษครับ ตลาดรถยนต์ทั้งสองล้อสี่ล้อนี่ใหญ่มากนะครับ และอินโดยังเป็นผู้ผลิตแร่นิกเกิลที่ใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งแร่นิกเกิลเนี่ยครับเป็นส่วนประกอบสำคัญของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเลย
ครับ
แล้วก็อินโดนีเซียเองเขาก็มีแผนที่จะกลายเป็นเขาพยายามจะทำประเทศให้เป็นค่ายของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ให้เกิดความต้องการซื้อแล้วก็ตั้งเป็นเป็นฐานการผลิตซึ่งก็เป็นกลุ่มเป้าหมายด้วยทั้งประชากรทั้งแหล่งแร่ที่มีอยู่นะครับรัฐบาลอินโดก็สนับสนุนการลดภาษีรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะรถยนต์ที่ผลิตในอินโดแต่ว่าเขากำหนดว่าต้องมีส่วนประกอบในประเทศไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าโตช้านะครับเนื่องจากการเติบโตตามเงื่อนไขนี้มันยังไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าเขาก็มีการขยายไปยังปี หกเก้าแทนละ
อืม
แล้วก็ล่าสุดในตลาดอินโดน่าจะคึกคักแล้วครับเพราะว่า บี วาย ดี รถยนต์ไฟฟ้าเจ้าใหญ่ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยเขามีแผนที่จะเข้ามาตั้งโรงงานและทำตลาดจริงจังตามนโยบายของอินโดนีเซียแล้วครับ
ครับ แล้วเวียดนามล่ะครับ บ้านเขาเองเขามีแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าของตัวเองด้วยซ้ำนะครับ ตลาดเวียดนามเป็นยังไงบ้างอะฮะ
คือเขามีรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นแบรนด์เขาคือ VinFast นะครับเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วก็ยอดขายที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า VinFast ยอดขายที่ผ่านมาเป็นยอดสั่งซื้อจากบริษัทแท็กซี่ในเครืออย่าง จี เอส เอ็ม ถ้าดูยอดจริงๆที่เป็นประชาชนผู้ใช้ผู้บริโภครายย่อยเนี่ยยอดยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยโทษนะครับเอาล่าสุดเลยปีนี้ครึ่งปีแรกยอดขายที่เขาทำได้เนี่ยคือประมาณ
อ๋อ
สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คันห่างจากเป้าปีที่เขาตั้งไว้
ครับ
แปดหมื่น คันพอสมควร คือรัฐบาลพยายามจะผลักดัน VinFast ที่เป็นแบรนด์รถยนต์ของชาตินะครับแต่ก็อย่างที่ทราบกันปัญหาเยอะอย่างเช่นเรื่องของราคาคุณภาพที่ไม่สามารถแข่งขันกับค่ายรถยนต์ชั้นนำอื่นๆได้แล้วก็ต้องบอกว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเวียดนามก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
บี วาย ดี เจ้าเดิมเนี่ยแหละครับได้เริ่มทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเวียดนามอย่างเป็นทางการแล้ว
ครับ
ซึ่งในมุมของกองทุนที่ลงทุนในอาเซียนอย่าง B อาเซียนหรือ B อาเซียน ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยการเปลี่ยนโฉมของตลาดรถยนต์เวียดนามก็มีนัยยะด้านการลงทุนที่นักวิเคราะห์และผู้จัดการลงทุนต้องติดตามดูครับ
อ่าโอเค ถ้าใครเชื่อในธีมนี้นะครับ กองทุน B อาเซียนก็น่าจะตอบโจทย์ให้กับทุกท่านนะครับ ลองศึกษาเพิ่มเติมกันดู วันนี้ขอบคุณคุณเสกสรรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ